Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
มนต์รักองครักษ์ ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธุ์ผสม
ลมหนาว
ครับพ่อว่าไงครับ
ตอนนี้ลูกก็อายุสิบแปดแล้ว ลูกยังจำได้ไหมเรื่องที่พ่อเคยบอกลูก ตอนนี้ลูกอยู่ในท้องน่ะ
ฮะ เรื่องอะไรกันน่ะ
มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำตามสัญญา ลูกยังจำน้องบุษบาได้ไหม
น้องบุษบาอือ ทำไมเหรอครับพ่อ
ลูกจะต้องแต่งงานกับบุษบา เขาเป็นคู่หมั้นของลูก
โอ้ไม่อะ อุตส่าถ้าจะงานเข้า ตอนเด็กก็น่าปวกซะขนาดนั้น ตอนโตคงเหมือนพญาปวกไอ้เราก็หล่อขั้นเทพขนาดนี้ จะไปแต่งพญาปวกได้ยังไง มันไม่ใช่อะอ๋อ จินนี่ไง จินนี่ช่วยเราได้แน่ๆ
อุ๊ย <laughs> น่ารักอ่ะ นี่น่ารักจังเลย อุ๊ยแม่จ๋าแม่รู้ไหม <laughs> เขินอ่ะคือแบบ หนูอ่ะจะได้เจอแบบ พี่ลมหนาวแล้วนะพี่เขินอ่ะแม่สุดๆอ่ะหล่อมาก ไม่เชื่อหรอแม่ดูดิน่ารักสุดอะเขิน <laughs> เขินคนเลยไม่รู้ล่อหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวค่ะน้องชาย
ทำอะไรอยู่ฮะเพ่
ดูดิสามีพี่ในอนาคตน่ารักสุดอ่ะ
โอ้โห หน้าอย่างกับหอยนางผู้หล่อยังสู้เราไม่ได้เลย
อุ้ยดูดีตาย
เจนนี่ เรามีเรื่องสำคัญจะช่วย
อุ๊ยตาย อะไรเนี่ย หนาวต้องมาขอเราแต่งงานแน่ๆเลย มีอะไรเหรอหนาว
เจนนี่ เราแต่งงานกันนะ
ฟินปะล่ะ
ลมหนาว วันนี้ลูกต้องไปดูตัวกับบุษบาแล้วนะ
แต่แม่ผมมีแฟนแล้วนะ ผมไม่แต่งงานกับบุษบานั่นหรอก
เถอะนะลูก ถือว่ารักษาสัญญาของพ่อกับแม่
ฮ่า งั้นก็ได้ครับ
เอออืมต้นไม้สวยดีนะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะเอ้ยเอ้ย เออโอ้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  เอ้ย อื้อหือสุดยอดจริงๆเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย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 นั่นเอ้ยนั่นมันใครน่ะเออ หืมดูหน่อยสิ เฮ้ย นั่นมัน เออลมหนาวเนี่ย ไม่ได้แล้วต้องหลบก่อน หาที่หลบแป๊บ ฮ่าตรงหลังพุ่มไม้นี่แหละมันคงมองไม่เห็นหรอก อ่าผ่านไปแล้ว
คุยแกเมื่อวานอ่ะตื่นมันมากใช่ปะปะ ตรงตรงรถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมันเครื่อง โฟร์ ที ดี ดี ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียร์หมดแล้วนะ เพราะ ใช้แล้วเครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย
พี่ไม่ได้ชื่อโต้งนะ
วิแหก เฮ้ยแต่หนูอ่ะคุณหน้าพี่จริงๆนะเว้ย เราอ่ะต้องเคยเจอกันที่ไหนแน่เลยอ่ะ อืม เฮ้ยแก แต่ฉันน่ะคุ้นหน้าพี่เขาจริงๆนะเว้ย ฉันว่าต้องเคยเจออ่ะ
แกไปเจอเขาตอนไหน
ไม่รู้ งั้นเอางี้นะ แกสองคนอ่ะไปก่อนละกัน เดี๋ยวฉันตามไปโอเคปะ
ไม่ไป
ไปเถอะ บ๊ายบาย พี่จำหนูได้ปะ
จำไม่ได้อะชื่ออะไรล่ะ
บุษบาไง เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนดี พี่ต้องจองเพลงนี้เว้ย
ฉันชื่อบุษบา นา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  นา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  นานาชื่อบุษบา นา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  นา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  นานานา
เฮ้ยลมหนาวมีแฟนแล้วนี่หว่า เออเมื่อไหร่จะมาเนี่ยเออสะบัดผมสักหนึ่งทีเออ
เรียกเรามามีอะไรเหรอสังขยา
เออจินนี่เมื่อวานน่ะเราเห็นลมหนาวอยู่กับผู้หญิงคนอื่นน่ะ
ไม่ไม่จริงอ่ะไม่เชื่อ
โอ้ยก็จะผลักคนหล่อทำไมเนี่ย
เฮ้ย เป็นหอยทากนี่น่าเบื่อจริงเลย เดินก็ช้า เดี๋ยวแปลงร่างก่อน เปิดลิฟต์มาเดี๋ยวรู้เลย เปิดลิฟต์มานี่อ่ะเปิดแล้ว
独自在山坡。
น้องบุตรจะไปไหนอ่ะ
ห้องน้ำแป๊บนะ เธอเธอชื่ออะไรอ่ะมาคนเดียวเหรอวิ <laughs> น่ารักอ่ะ
อ้าวน้องบุตรหายไปไหนนะ อ้าวโทรศัพท์เข้าอ่ะ ฮัลโหลครับน้องบุตรอยู่ไหนครับ ฮะ ออกไปทำธุระกับแม่เหรอ โอเคงั้น เดี๋ยวพี่กลับก่อนแล้วกัน แค่นี้นะ ครับสวัสดีครับ
ได้แล้ว วันนี้ยังไงก็ต้องแบบ ให้รู้เรื่องอะ สงสัยคงต้องนัดพี่ลมหนาวมาคุยแล้วแหละ ฮัลโหลแม่ จ้า สบายดี เป็นเสมียนแต่งตัวสวยเงินเดือนหมื่นห้า อีหลีบ่แม่ จ้า คิดฮอดจ้าแค่นี้เด้อแม่ จุบจุบ แม่โทรมา ต่อไปก็โทรหาพี่ลมหนาวด้วย ฮัลโหล พี่อยู่ไหนอ่ะ พี่ออกมาเจอบุตรหน่อยได้ป่ะ โอ้ที่เดิมอ่ะได้ป่ะ เคเคเจอกัน ไม่มาสักทีอ่ะ รอนานแล้วนะ จ๊ะเอ๋ใครเอ่ย เล่นไรเนี่ยใช้เวลาปะ ร้อนรู้ปะ แล้วนัดกี่โมงกี่ยามแล้วพี่ลมหนาวมากี่โมงกี่ยามบุตรรอนานมากแล้วพี่รู้ปะ
ห้านาทีเองนะ
นานปะห้านาทีอะนัดกี่โมงกี่ยามคนรอเหนื่อยรู้ปะ รีบมานั่งเลย มีอะไรจะบอก นัดแล้วก็มาสายมีเรื่องสำคัญจะคุยรู้ปะ เราเลิกกันเถอะ เอา ตัวเองถึงแล้วเหรอคะมาได้เลยมาได้เลยเขารออยู่นะ นี่ครับนี่ แฟนใหม่ รักแล้วอ่ะ
อ้าวน้องคุณ ขอโทษนะที่มาช้า
แล้วเนี่ย แฟนใหม่หนู ขอโทษนะ ได้แค่นี้แหละ
เออเออทำไมน้องบุษบาทำไมต้องทิ้งเราด้วย เออทำไมน้องบุษบา ทำไม อาจจะไป
พี่ลมหนาว
ทำไมเหรอ
ฉันมีอะไรจะบอก เมื่อถึงวันเกิดอายุครบสิบแปดปีของฉัน ฉันต้องกลับไปเป็นดอกไม้เหมือนเดิม
แล้วเมื่อไหร่ล่ะ
พรุ่งนี้
ฮะมันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ทำไมกันนะ ทำไมเราไม่เคยประสบความสำเร็จกับผู้หญิงเลย ทำไมอ่ะ เฮ้ย ทำไม เฮ้ย ดอกไม้ โอ้น้องชบา น้องชบาทำไมต้องจากพี่ไปด้วย เฮ้ย ฮะ จินนี่ จินนี่จินนี่ จินนี่เราขอโทษนะ กลับมาคบกับเราเถอะ
มันจบแล้วลมหนาว ฉันหมดรักเธอแล้ว
อะฮือ อะฮือ ทำไมไม่มีใครรักเราเลยอะ
เฮ้ยคนหล่อเดินมาอีกแล้วเอาหลบทางให้หน่อยอ่านั่นแหละ เฮ้ยอะไรทำอะไรตกเนี่ยอ่าไปดูแป๊บนึงเฮ้ยมันมันอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ฮัลโหล บุษบารับสายค่ะ
ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยลอุปสรรคะใดๆ ความรักเหมือนโคถึก กำลังคึกผิขังไว้ ก็โลดจากคอกไป บ่ยอมอยู่ ณ ที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่ง บ่หวนคิดถึงเจ็บกาย
โอ้ย ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ